Now we fly, yeah, we're free before the thunderstorm. On towards the wilderness, our quest carries on. Far beyond the sundown.
กราบขอโทษทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ลืมกดอัดเสียงครับ โอเคครับ ขอบคุณที่มารับชมอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ
มาใช่ป่ะ
Let's get it on.
เข้าเลยเข้าเลย
เอาจ๋าไปเลย ตีเลยตีเลย ตีไม่โคตรแรงเลยเกาเองกลัวอะไรวะ
เออ
แม่ง เห็นป่ะมันกันมึงได้เปล่ามึงสู้มึงได้เปล่า ดูพระเอกมา
ไอ้เหี้ย สวยสวย ยังไงยังไงยังไง
ดูอะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงสู้กูเปล่าสู้กูเปล่า
เออ ยังไง ยังไงยังไง
ฮะลูกกะหรี่สู้กูเปล่าสู้กูเปล่าสู้กูเปล่ามึงสู้กูเปล่า
เออ เนี่ยเออเนี่ย ดัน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 
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
โอ้มึงดูคลิปดูคลิปด้วย ยังไงมันก็แพ้ มาดันแต่ไม่กันบ้าน
อะไรกูไปตุ๋ยแล้ว
ไงว่าแพ้ไอ้เหี้ยมาหลังไม่กันบ้านอย่างเงี้ย เลยนะเนี่ยคุณตีน
อะไรมึงอะไรมึง
ออกมา
โอ้ยกลัวแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวซอมบี้ กลับมาดิฟกลับมาดิฟกลับมาดิฟ
อันนี้กูไม่อยากรู้จะพูดอะไรเลยเว้ยมันซื้อเกิดเว้ยเอออันนี้ไม่ใช่คอมบิทกู อันนี้ไม่ใช่คอมบิทกู เอ้ยกูตุ๋ยได้อะของฟูแล้วไอ้เหี้ย
รู้ว่าไม่ขึ้นมาหรอก มันเดฟบ้านอยู่แล้วอ่ะ
มีปลาเข้าบ้าน มาดูด้วยไอ้เหี้ย ดูแล้วมึง ไม่ต้องออกแล้วออกของตีเลย เออเก็บไปซื้อเกิดก็ด้วยก็ดีนะเว้ย
ไอ้กูไม่ซื้ออะ
ไม่ใช่ว่าจะซื้อของอย่างเดียว ไม่ซื้อ ของมึงฟูแล้วทีอ่ะ ไม่จะ
กูไอเทมกูเร็วสุดในทีมละ
กูถอยหมดอ่ะ
โอ้
ไปเอาของไป
ถ้า
ไปเอาของไปปุ๋ยปุ๋ยเอาของปุ๋ย
เออ
ไปเอาของไปเอาของไป
ถ้าไม่มีกูพวกมึงแพ้แล้ว
แหม
เอาจริง
จ้าจ้าเอาดิแล้วแต่เอาเลยเร็ว มึงยังไม่บอกเขาอยู่เนาะโอ้ พวกมันจะแพ้ก็เพราะอย่างนี้นะเว้ย มาดูแล้ว มันได้ใจกันไงเนี่ย เฮีย รอฟังเสียงบอกมันปุ๋ยรอฟังเสียง
Kongor has been slain.
ไปรอในบ้านเรา
เดฟเหรอขึ้นเรือให้
เดฟทำไมวะดันเลยได้ของแล้ว
อย่าไปดันเลย
เออ
ไม่เหรอ
ดันเลยดันเลย
ไปดิ
ไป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  มีเงินซื้อเกิดยังล่ะ มีเงินซื้อเกิดไหม
เข้าเวอร์เอาพวกเฮียนี่มันตีป้อมตัวเองสูง
ดูมันเหลือป้อมเดียวแล้วเนี่ย
Double damage.
ไปอย่างเงี้ยไปเธอไป อย่าคาตีของอย่าคาตีอย่าคาตีวิ่งอย่าคาตี
มามามา
อย่าคาตี
มามา
คือไงมึงจะไปตายด้วง โอ้ยฟอร์เชนมาเฮีย
มันได้แค่ทำอะไรได้วะ
โอ้โห นั่นใช่มึงหรือเปล่า
Double tap.
ไม่อยากจะบอกเลย
อันติแม่งไม่เข้าแล้วอ่ะกูบอกใจใหญ่อันติแม่งไม่เข้าเลย
อย่าไปอัพเลยอติอัพมี ไหมเหมือนไม่มีอ่ะ
Double tap.
เหี้ยอะไรวะ
You just got got.
มีไหม เอออติไม่อยู่อย่างนี้เราต้องตีเอาซอยจะซอย
Massacre. Victory!
ต้องตี
Hellborn wins.
I'm the Juggernaut, bitch.